ลองนึกภาพดูสิครับ ว่าคุณตื่นขึ้นมาในวันหนึ่ง รู้สึกอ่อนเยาว์กว่าเดิม หลายสิบปี เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน และกลับมาพบกับความอบอุ่น ในความสัมพันธ์กับคู่ครอง ที่คุณคิดว่ามันหมดไปแล้ว ฟังดูดีเกินจริงใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะเปิดเผยความลับที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตของผู้สูงอายุหลายพันคนแล้ว และที่สำคัญคำตอบไม่ได้อยู่ในขวดยาหรือโรงพยาบาล แต่มันอยู่ในตลาดสดใกล้บ้านคุณนั่นเอง เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เราถูกบอกว่าการแก่เป็นเรื่องปกติที่ต้องยอมรับกับความเสื่อมถอย สูญเสียพลังชีวิต และต้องบอกลาความใกล้ชิดกับคนที่เรารัก แต่วันนี้ความเชื่อนั้นจะต้องสิ้นสุดลง ผมคือแพทย์หญิง ธีรดา เกษตรสมบัติ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่มีประสบการณ์การรักษาผู้ป่วยมากกว่า 25 ปี และวันนี้ผมจะเปิดเผยการค้นพบที่น่าทึ่งที่กำลังช่วยเหลือชายหญิงที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไป ให้กลับมาพบกับพลังงาน ความมั่นใจ และความใกล้ชิดที่พวกเขาคิดว่าสูญหายไปตลอดกาลเราไม่ได้พูดถึงซูเปอร์ฟู้ดแปลกใหม่ที่หายากหรือแพงเอาเรื่อง แต่เป็นผลไม้ธรรมดา 5 ชนิดที่มีพลังพิเศษในการปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด ปลุกความต้องการทางเพศ และจุดประกายความสัมพันธ์ของคุณให้กลับมาอีกครั้ง สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าผลไม้เหล่านี้มีศักยภาพจริงๆ แค่ไหน ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า 5. ผลไม้ทรงพลังที่สามารถช่วยคนอายุมากกว่า 60 ปี ให้ฟื้นคืนความสัมพันธ์ใกล้ชิด และการไหลเวียนของเลือด ตัวช่วยจากธรรมชาติที่ทำงานสอดคล้องกับร่างกายของคุณ ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องใช้การรักษาที่แพง เพียงแค่ความลับที่ซ่อนอยู่ในตะกร้าผลไม้ของคุณเท่านั้น อันดับที่ 5 แครนเบอร์รี่ ผู้พิทักษ์ไต ก่อนหน้านี้ผมเคยมองข้าม แครนเบอร์รี่ คิดว่ามันแค่ผลไม้รสเปรี้ยวที่ใช้ประกอบอาหารในงานเทศกาลเท่านั้น แต่มุมมองของผมเปลี่ยนไป เมื่อได้ยินเรื่องราวของผู้สูงอายุหลายคนที่รู้สึกแข็งแรง กระฉับกระเฉง และใกล้ชิดกับคู่ครอง และพวกเขาบอกว่ากินแครนเบอร์รี่เป็นประจำ เมื่อผมศึกษาลงลึก พบว่าแครนเบอร์รี่มีประโยชน์อย่างมากในการปกป้องไตและระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการรักษาความสัมพันธ์และพลังชีวิตหลังอายุ 60 เมื่อการทำงานของไตลดลง สารพิษจะสะสม การไหลเวียนเลือดแย่ลง และการอักเสบเกิดขึ้นในบริเวณที่เปราะบางสำหรับผู้ชาย สิ่งนี้ส่งผลให้ความแข็งแรงและความอึดทน ในการแข็งตัวลดลง ความต้องการและความไวลดลง ขณะที่ผู้หญิงจะรู้สึกอึดอัดมากขึ้น และลดความมั่นใจ ระหว่างความใกล้ชิด แครนเบอร์รี่เต็มไปด้วยสารประกอบที่ลดการอักเสบ ทำความสะอาด ระบบทางเดินปัสสาวะ และรักษาสุขภาพของหลอดเลือด โดยเฉพาะบริเวณรอบอุ้งเชิงกราน ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ตามธรรมชาติที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้อย่างเสรี ในบริเวณที่ต้องการมากที่สุด จากประสบการณ์ของผม 7 ใน 10 คนที่เพิ่มแครนเบอร์รี่ในอาหารประจำวัน ได้รับการบรรเทาจากปัญหาทางเดินปัสสาวะที่เกิดซ้ำ อาการปวดระหว่างมีความสัมพันธ์ และความต้องการทางเพศที่ลดลง ไม่ว่าจะเป็นแครนเบอร์รี่แห้งหยิบมือหนึ่งโรยในสลัด หรือแก้วน้อยหนึ่งแก้วน้ำแครนเบอร์รี่ ไม่มีน้ำตาลตอนเช้า ผลไม้ชนิดนี้สมควรได้รับตำแหน่งในกิจวัตรประจำวันของคุณ เพราะมันไม่เพียงแค่ปกป้องไตของคุณเท่านั้น แต่ยังจำเป็นต่อการรักษาความใกล้ชิด การไหลเวียน และความกระจ่างชัดของจิตใจอีกด้วย อันดับที่ 4 เชอร์รี่ ผู้เพิ่มพลังความใกล้ชิด สีแดงกำมะหยี่ของเชอร์รี่ และวิธีที่มันเชิญชวนให้คุณชะลอจังหวะทำให้ชามเชอร์รี่นี้อบอุ่นและน่าพึงพอใจ แต่ผลกระทบต่อร่างกายของคุณนั้นไปไกลกว่าเพียงรสชาติ ผมจำได้ว่าเคยดูแลคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ทั้งคู่อายุใกล้ 70 ปี แต่งงานกันมา 40 ปี จนชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างกะทันหัน สามีรู้สึกขาดการเชื่อมต่อกับร่างกายของเขา เคลื่อนไหวช้า และรู้สึกเศร้าใจกับความหลงใหลที่เคยไหลมาอย่างง่ายดาย ขณะที่ภรรยาที่อดทนและใจดี คิดถึงความใกล้ชิดโดยไม่อยากบีบบังคับเขา ผมแนะนำให้ใส่เชอร์รี่เข้าไปในอาหาร เพราะงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าสามารถปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด ลดการอักเสบ และเพิ่มความต้องการ แอนโทไซยานินในเชอร์รี่ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยบรรเทาผลกระทบของการอักเสบในหลอดเลือดแดงของร่างกาย เพิ่มการผลิตไนตริกออกไซด์และปรับปรุงสุขภาพหลอดเลือดโดยรวม ซึ่งไม่เพียงแต่ปรับปรุงการไหลเวียนไปยังระบบประสาทส่วนกลาง แต่ยังไปถึงส่วนต่างๆ ของร่างกายที่สำคัญต่อการรู้สึก และปลุกความต้องการทางเพศ ผมอยากรู้จริง ๆ นะครับ ว่าตอนนี้พี่น้องทุกท่านกำลังรับฟังเราจากที่ไหนอยู่ ลองเขียนเมืองหรือจังหวัดของคุณในคอมเมนต์ เพื่อที่เราจะได้ทักทายคุณแบบเฉพาะเจาะจงในวิดีโอหน้า เพราะเราชอบที่จะรู้จักกับ community ของเรา และรู้ว่าเรากำลังเข้าถึงผู้สูงอายุทั่วประเทศไทย สำหรับผู้ชายสูงอายุ การไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น หมายถึงความสามารถในการแข็งตัว และคงสภาพได้นานและแข็งแรงขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพายาสังเคราะห์ ขณะที่ผู้หญิง เชอรี่ ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนในอุ้งเชิงกรานทำให้ความใกล้ชิดสนุกสนานและพึงพอใจมากขึ้น นอกจากนี้ เชอร์รี่ยังบำรุงจิตใจด้วยปริมาณเมลาโทนิน ตามธรรมชาติที่ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ซึ่งช่วยปรับปรุงสมดุลฮอร์โมน ลดความเครียด และทำให้คุณตอบสนองทางอารมณ์ได้มากขึ้น 2 เดือนต่อมา คู่สามีภรรยาคู่นั้นกลับมาด้วยเสียงหัวเราะและแสดงความรักมากกว่าเดิม บอกกับผมว่าตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้ว อันดับที่ 3 มะละกอ ผู้ฟื้นฟูพลังงาน มะละกอมีกลิ่นหอมเขตร้อนที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและสดใส เนื้อที่ละลายในปากและสีทองของมันทำให้นึกถึงวันที่ไร้กังวล แต่แม้จะมีรสชาติอร่อย ผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 60 ปี หลายคนไม่รู้พลังลับที่มันมีอยู่ ผู้ป่วยคนหนึ่งของผม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน รู้สึกหงุดหงิดมาก เพราะรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา มีปัญหาในการนอนหลับ และความใกล้ชิดกับภรรยา ดูเหมือนเป็นเรื่องของอดีต เราเพิ่มมะละกอในกิจวัตรของเขา โดยผสม1ถ้วยกับโยเกิร์ตกรีกทุกเช้า และหลายสัปดาห์ต่อมา เขากลับมาด้วยรอยยิ้มและแก้มแดง เพราะมีบางอย่างเปลี่ยนไป มะละกอเป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน A C และ E นอกจากนี้ยังมีเอนไซม์ย่อยอาหาร และต้านการอักเสบที่ทรงพลัง เช่น พาเพน สิ่งที่ทำให้มะละกอแตกต่างจริงๆ คือผลกระทบต่อการไหลเวียน และระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน โดยเฉพาะในผู้ชายสูงอายุ ปรับปรุงการควบคุมฮอร์โมน ความยืดหยุ่นของหลอดเลือด และการจัดหาออกซิเจนอย่างเป็นธรรมชาติ แรงผลักดันภายในนี้ สนับสนุนทั้งการเพิ่มพลังงานทางกายภาพ และการแข็งตัวที่แข็งแรงและยาวนานขึ้น ในขณะที่ผู้หญิงมะละกอช่วยให้สมดุลเอสโตรเจน มีสุขภาพดี ปรับปรุงการไหลเวียนเลือดในบริเวณอุ้งเชิงกราน และบรรเทาความแห้งและความไม่สบาย ตอนนี้ผมต้องถามคุณสักอย่างที่สำคัญเพื่อสร้างเนื้อหาที่ดีขึ้น อะไรสำคัญกับคุณมากที่สุดในตอนนี้ เขียน 1. ถ้าคุณกำลังมองหาการเพิ่มพลังงาน และความกระฉับกระเฉงโดยทั่วไปเป็นหลัก หรือเขียน 2. ถ้าความสำคัญของคุณคือการปรับปรุงความสัมพันธ์ใกล้ชิด และการเชื่อมต่อกับคู่ครองโดยเฉพาะ คำตอบของคุณช่วยให้เราเข้าใจว่าแง่มุมใดมีความเกี่ยวข้องมากที่สุดกับชุมชนของเรา อันดับที่ 2 ทับทิม พันธมิตรของหัวใจ และผู้ปลุกปั่นความต้องการ บางครั้งธรรมชาติซ่อนของขวัญที่ทรงพลังที่สุดไว้ตรงหน้าตา ทับทิมด้วยเมล็ดสีทับทิมของมัน ได้รับการเคารพนับถือมาหลายศตวรรษว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความรัก และชีวิตเอง แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ในปัจจุบัน ยืนยันสิ่งที่วัฒนธรรมโบราณรู้โดยสัญชาตญาณ ทับทิมไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่เป็นพันธมิตรที่ลึกซึ้งสำหรับการไหลเวียน ความสัมพันธ์ใกล้ชิด และความสมดุลของฮอร์โมนหลังอายุ 60 ผมจำได้ว่ามีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ทั้งคู่อายุ 70 กว่าปี รู้สึกว่าประกายไฟของพวกเขาดับลง ไม่เพียงแค่ทางร่างกาย แต่ยังรวมถึงทางอารมณ์ด้วย พวกเขาแบ่งปันมื้ออาหาร กิจวัตร และแม้กระทั่งเสียงหัวเราะ แต่ความใกล้ชิดดูเหมือนเป็นความทรงจำที่กำลังจางหายไปในอดีต นั่นคือเมื่อเราแนะนำเมล็ดทับทิมสดในอาหารประจำวันของพวกเขา เพียงแค่หยิบมือหนึ่งทุกเช้า และสิ่งที่ตามมาทำให้แม้แต่ผมยังประหลาดใจ ทับทิมเต็มไปด้วยโพลีฟีนอล สารประกอบพืชที่ทรงพลัง ซึ่งปรับปรุงความยืดหยุ่นของหลอดเลือด และกระตุ้นการผลิตไนตริกออกไซด์ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ไม่เพียงแต่ไปยังอวัยวะสำคัญเช่นหัวใจและสมองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบริเวณที่จำเป็นสำหรับความใกล้ชิดทางกายภาพด้วยสำหรับผู้ชาย การดื่มน้ำทับทิมเป็นประจำ ช่วยสนับสนุนการแข็งตัวที่แข็งแรงและยาวนานขึ้น โดยการปรับปรุงการทำงานของหลอดเลือด และลดการสะสมคราบในหลอดเลือด ขณะที่สำหรับผู้หญิง ทับทิมช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดในอุ้งเชิงกราน ปรับปรุงการหล่อลื่น และสมดุลระดับเอสโตรเจน แต่บางที ผลที่โดดเด่นที่สุดของทับทิม คือสิ่งที่มันทำกับหัวใจ ไม่เพียงแค่ทางกายภาพ แต่ยังรวมถึงทางอารมณ์ การศึกษาเปิดเผยว่า ทับทิมช่วยลดฮอร์โมนความเครียด เช่นคอร์ติซอล ในขณะที่ส่งเสริมการผลิตเซโรโทนิน สร้างสถานะทางอารมณ์ที่ผ่อนคลายและเปิดกว้างมากขึ้น ซึ่งทำให้คู่รักสามารถเชื่อมต่อ หัวเราะ และค้นพบความใกล้ชิดของพวกเขาอีกครั้ง โดยไม่มีแรงกดดัน หรือความวิตกกังวล และสุดท้าย อันดับหนึ่งในรายการของเราองุ่นแดง ผู้เพิ่มพลังการไหลเวียน เคยมีช่วงหนึ่งที่ผมคิดว่า วิธีเดียวที่จะปรับปรุงการไหลเวียนในผู้สูงอายุ คือด้วยยา แต่หลังจากสังเกตผู้ป่วยของผม และทำการวิจัยเกี่ยวกับผู้ที่แก่ตัวอย่างมีคุณภาพ ผมก็ค้นพบบางสิ่งที่เรียบง่าย แต่สำคัญองุ่นแดงไม่ใช่อาหารเสริมที่ซับซ้อน แต่เป็นทางเลือกจากธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าเรา แม้จะมีรูปลักษณ์ที่เรียบง่าย องุ่นแดงเป็นแหล่งที่ยอดเยี่ยมของเรสเวอราทอล สารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ซึ่งส่งเสริมการไหลเวียนในร่างกายที่แก่ตัว ความสามารถในการผ่อนคลายและขยายหลอดเลือด ช่วยให้เลือดที่อุดมด้วยออกซิเจน ไปถึงหัวใจ สมอง กล้ามเนื้อ และแม้กระทั่งบริเวณส่วนตัวของคุณ องุ่นแดงพิเศษ เพราะสามารถฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดไปยังส่วนล่างของร่างกาย ซึ่งความชราเริ่มลดลงก่อน สำหรับผู้ชายสูงอายุ ผลไม้นี้มีพลังในการเปลี่ยนแปลง เพราะเรสเวอราทรอลช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาการแข็งตัวที่มีสุขภาพดี และการบริโภคองุ่นแดงทุกวัน แสดงให้เห็นการปรับปรุงที่น่าพอใจในการทำงานของการแข็งตัว อย่างเป็นธรรมชาติ ละเอียดอ่อน และไม่มีผลข้างเคียง สำหรับผู้หญิง องุ่นแดงช่วยปรับปรุงการไหลเวียนในอุ้งเชิงกราน และความไวของหลอดเลือด ส่งผลให้มีความอบอุ่น ความสบาย และการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ระหว่างความสัมพันธ์ใกล้ชิด สิ่งที่น่าทึ่งคือสิ่งที่ธรรมดา อย่างพวงองุ่นสามารถนำกลับมา ซึ่งสิ่งที่หลายคนคิดว่าสูญเสียไปตลอดกาล คู่รักหลายคู่กลับมาด้วยความประหลาดใจที่การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ทำให้แง่มุมสำคัญของชีวิตของพวกเขากลับมามีชีวิตชีวาได้ และมันให้กำลังใจผมเสมอ เพราะคำตอบนั้นขึ้นอยู่กับการวิจัยที่มั่นคง และการตัดสินใจที่สมเหตุสมผล ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ รอก่อนนะครับ ผมรู้ว่าหลายท่านอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับองุ่นแดง เพราะผมเคยเห็นคอมเมนต์ของพี่น้องหลายคนที่สับสนว่า ในวิดีโอก่อนหน้านี้เราบอกว่าองุ่นไม่ดีสำหรับต่อมลูกหมาก แล้วทำไมวันนี้เรากลับบอกว่าองุ่นแดงดี ผมขออธิบายให้ชัดเจนเลยนะครับ องุ่นแดงมีประโยชน์มากสำหรับการไหลเวียนและความสัมพันธ์ใกล้ชิด แต่สิ่งสำคัญคือปริมาณ ถ้าคุณกินองุ่นแดงในปริมาณที่เหมาะสม คือประมาณ 1 พวงเล็กต่อวัน หรือประมาณ 30 เม็ด มันจะเป็นประโยชน์ แต่ถ้ากินมากเกินไป โดยเฉพาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากอยู่แล้ว อาจจะทำให้อาการแย่ลงได้ เพราะน้ำตาลในองุ่นสูง ดังนั้นสิ่งสำคัญคือ ต้องกินในปริมาณที่พอดี อย่ากินเกิน และควรปรึกษาแพทย์ของคุณก่อนเสมอ ความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องของคุณกับข้อความนี้บ่งชี้ว่าคุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง บางทีคุณอาจสังเกตเห็นว่าคุณไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเมื่อก่อน หรือบางทีคุณเหนื่อยกับการได้ยินว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกแบบนี้เมื่ออายุมากขึ้น แต่นั่นไม่เป็นความจริงทั้งหมด ร่างกายของคุณยังคงปรารถนาที่จะตอบสนองและฟื้นตัว และมันสามารถทำได้อย่างแน่นอนด้วยอาหารประเภทที่ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่ผมชอบในแนวทางนี้ เราไม่ได้พูดถึงระบบอาหารที่บ้าคลั่ง อาหารเสริมราคาแพง หรืองานที่เป็นไปไม่ได้ เราเน้นหลักผลไม้ที่บริสุทธิ์และไม่ผ่านการแปรรูปที่ร่างกายของคุณสามารถตรวจจับและตอบสนองได้อย่างละเอียดอ่อนอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ผมจะบอกวิธีการเริ่มต้นให้ชัดเจนนะครับ จาก 5 ผลไม้ที่เราได้พูดคุยกัน ผมแนะนำให้คุณเลือกอันที่ดึงดูดคุณมากที่สุด บางทีมันอาจเป็นกำมือหนึ่งขององุ่นแดงฉ่ำเป็นของว่างตอนบ่าย กำมือหนึ่งของแครนเบอร์รี่แห้ง ผสมในข้าวโอ๊ตตอนเช้า แผ่นมะละกอสดสำหรับอาหารเช้า เชอร์รี่เป็นของหวานตอนกลางคืน หรือเมล็ดทับทิมโรยบนโยเกิร์ตของคุณ นี่คือปริมาณที่แนะนำต่อวันครับ แครนเบอร์รี่ 1 ถ้วย หรือน้ำแครนเบอร์รี่ ไม่มีน้ำตาล 1 แก้ว เชอร์รี่ 15 ถึง 20 ผลมะละกอ 1 แผ่นหนาประมาณฝ่ามือในตอนเช้า ทับทิมครึ่งผล หรือน้ำทับทิม 1 แก้ว และองุ่นแดง 1 พวงเล็กประมาณ 30 เม็ด จำไว้นะครับ ว่าห้ามกินเกินปริมาณที่แนะนำ โดยเฉพาะองุ่น ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ไม่มีวิธีที่ผิดในการเริ่มต้น สิ่งที่สำคัญคือความสม่ำเสมอ เลือกชีวิต การไหลเวียน และการเชื่อมต่อ ส่งข้อความไปยังร่างกายของคุณอย่างต่อเนื่องทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไป คุณอาจรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนหลากหลาย เช่น มือและเท้าอบอุ่นขึ้น หมอกในสมองน้อยลง นอนหลับสนิทขึ้น และบางทีอาจจะมีความกระตือรือร้นที่กลับมาใหม่ นี่คือสัญญาณที่ละเอียดอ่อนที่บ่งบอกว่าคุณยังอยู่ที่นี่ ยังปรากฏอยู่ การทำงานกับผู้สูงอายุตลอดหลายปีที่ผ่านมา สอนบทเรียนอันมีค่าให้ผม เวลายังคงมีอยู่เสมอ ผมเห็นผู้หญิงค้นพบความสบายในร่างกายของพวกเขาอีกครั้ง และรู้สึกสวยงาม ผู้ชายอายุ 70 ปีกลับมารวมตัวกับคู่ครองของพวกเขาหลังจากหลายปีที่แยกจากกัน ไม่ใช่เพราะพวกเขาหมุนเวลากลับ แต่เพราะพวกเขากำลังบำรุงชีวิตที่พวกเขามี การผสมผสานระหว่างองุ่นแดง แครนเบอรี่ มะละกอ เชอร์รี่ และทับทิม จะไม่รักษาอะไรได้อย่างมหัศจรรย์ แต่มันกำลังเปลี่ยนเกมอย่างเงียบๆ ผสมผสานโภชนาการกับภูมิปัญญา เพื่อเข้าถึงพื้นที่ที่การแพทย์มักมองข้าม ความทรงจำทางอารมณ์ของความปรารถนา และความปรารถนา รวมถึงหลอดเลือดเล็ก และเส้นทางฮอร์โมน ความปรารถนาของผมคือให้คุณได้รับมากกว่าแค่รายการช้อปปิ้ง ผมหวังว่าคุณจะเปิดรับความเชื่อที่ว่าไม่มีวันสายเกินไป ที่จะรู้สึกดีขึ้น จับมือและรู้สึกถึงความอบอุ่น ตื่นขึ้นมาสดชื่นและมีความหวัง และเห็นประกายไฟที่คุณคิดว่าจางหายไป แต่ไม่เคยหายไปจริงๆ ในตัวคุณ หรือในคู่ครองของคุณ โอกาสที่จะรักให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ชื่นชมอย่างสมบูรณ์ขึ้น และเข้าใจสิ่งที่สำคัญจริงๆ เป็นสิ่งที่เราได้รับเมื่อแก่ตัว ดังนั้นมันจึงไม่แย่ทั้งหมด ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณ กรุณากดไลค์เพื่อให้อัลกอริทึมของ YouTube รู้ว่า เนื้อหานี้มีคุณค่า และช่วยเราเข้าถึงผู้คนที่ต้องการข้อมูลนี้มากขึ้น แชร์ให้เพื่อนหรือครอบครัวที่อาจได้รับประโยชน์ เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่า มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของใครบ้าง อย่าลืมสมัครรับข้อมูลจากช่องของเรา และเปิดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอทั้งหมดเกี่ยวกับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของเรา ผมคือแพทย์หญิง ธีรดา เกษตรสมบัติ และผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณใช้ชีวิตทั้งหมดของคุณช่วยเหลือผู้อื่น ตอนนี้ถึงตาของคุณแล้วที่จะรู้สึกดีกับตัวเอง ดูแลตัวเอง ความรักและความสุขเป็นของคุณที่จะมี และสิ่งที่ดีที่สุดคือ การผจญภัยนี้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยใบสั่งยา แต่ด้วยผลไม้เล็กน้อย และความมุ่งมั่นที่จะเชื่อว่าเวลาที่ดีกว่าอาจอยู่ในขอบฟ้า ขอบคุณที่รับฟังเรา และจำไว้ว่าสุขภาพของคุณคือสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ